ผมก็ฉีดโนคะนาโนเซรั่มนะครับ ที่สามนะครับ สวัสดีผมบังเชบ คนบ้านจันอยู่ควนกาหลงจังหวัดสตูล นี่ก็ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมตัวใหม่นาโนเซรั่มเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพต่อต้นไม้ <laughs> ได้ทุกพืชเลยนะครับเลยเรียน งามมากนะครับช่วงนี้บ้านเรานะครับภาคใต้ก็ฝนก็ตกชุกพอเราใช้ นาโนเซรั่มไปแล้ว ต้นไม้เราต้นทุเรียนเราก็ไม่ต้องนะปรุงแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยฉีดปั๊บได้กินทันทีเลยนะครับเพราะมันเป็น นาโน ฉีดเข้าไปแล้วซึมซับเข้าไปเปิดไม่ต้องรอผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็พูดคุยเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ